สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าและผู้ที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าก็จะมาคุยในเรื่องของการที่ดาวเดินวิปริตสี่ดวงตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลต่อลัคนาหรือราศีมิถุนอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งใครที่ทราบถึงลัคนาราศีมิถุนแล้วก็สามารถดูได้เลยส่วนใครที่ไม่ทราบถึงลัคนาไม่สามารถหาเวลาเกิดไม่สามารถคำนวณหาลัคนาราศีได้นะคะแต่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมก็ถือว่าเป็นราศีมิถุนก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาวพระพุธซึ่งจะเดินเสริฐตั้งแต่วันที่สองกันยายนมาแล้วนะคะถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายน ซึ่งดาวพระพุธของชาวราศีมิถุนนั้นก็เป็นตัวตนตนุรักษ์และก็เป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ เมื่อดาวเริ่มเสริฐ ก็ทำให้ดาวพระพุธนั้นเอ่อซึ่งเป็นตัวตนแล้วก็เป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างก็จะมีเรื่องราวของการที่ ต้องทำรีบทำอะไรลงมือทำก็จะต้องรีบทำให้รวดเร็วเลยนะคะเพราะว่าดาวมันเดินเสริฐอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ในราศีสิงห์ก็คือภพสัจชะ สัจชะหมายถึงการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาการเดินทางระยะใกล้กันเข้าสังคมการทำสัญญาการทำธุรกิจซื้อมาขายไปการไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะคะการเป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ การที่พบปะกับเพื่อนฝูงพี่น้องในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมิถุนก็จะมีการพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือการลงทุนธุรกิจในเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดิน หรือทำงานที่เกี่ยวกับการทำไลฟ์สดใน YouTube TikTok หรืออะไรก็ตามแต่ Facebook นะคะก็ต้องรีบหน่อยในช่วงจังหวะที่ดาวเดินเสริฐมันเดินเสริฐตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนช่วงจังหวะนี้ต้องรีบเร่งนะคะจะได้มาซึ่งการเงินและลาภผลให้กับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนดาวที่สองนั้นเป็นดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ของชาวราศีมิถุนคือภพเรือนกัมมะและก็ปัตตนิคู่ครองคนรักซึ่งตอนนี้ก็สถิตอยู่ในราศีพฤษภภพเรือนวินาศนะเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มนับตั้งแต่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะคะหนึ่งปีเต็มที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศนะอยู่ร่วมด้วยกับดาวมฤตยูแล้วดาวพฤหัสบดีก็เริ่มมนแล้วนะคะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่สองตุลาคมเป็นเวลาสิบห้าวันเมื่อดาวมนก็แสดงว่าดาวนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้เคลื่อนย้ายไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็มนหมายความว่า อยู่นิ่งๆไม่ไปไหนก็แสดงว่าในเรื่องการงานแล้วก็เรื่องของคู่ครองคนรักก็ไม่มีอะไรที่มันเคลื่อนไหวมากมายการงานอาจจะหยุดนิ่งอยู่กับที่การงานอาจจะไม่ค่อยก้าวหน้ามันก็แบบประมาณว่าไม่ค่อยมีงานเข้ามาเท่าไหร่ส่วนคู่ครองคนรักนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ไม่ค่อยได้มีการสวีทหวานกันมากเท่าไหร่อยู่แบบ อยู่แบบ อยู่แบบแล้วครอบครัวพูดจาธรรมดากันอยู่แบบเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆกันแบบไม่มีอะไรสวีทหวานแหววหรือชวนกันไปประเภทว่าท่องเที่ยวหรือว่ามีความสุขอะไรมากมายก็อยู่กันแบบธรรมดาอะไรพวกนี้นะคะแต่พอหลังจากวันที่สามตุลาคมถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสบดีก็จะพัก พักก็หมายถึงการถอยหลังเมื่อดาวถอยหลังทำให้เรื่องการงานและดาว และเรื่องคู่ครองคนรักก็จะถอยหลังเช่นกันนะคะ ถอยหลังในเรื่องของการงานก็หมายความว่าการงานนั้นก็จะไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร อาจจะต้อง กลับไปหาเรื่องราวเก่าๆการงานเก่าๆที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตไปปัดฝุ่นใหม่เอามาทำใหม่จะก่อเกิดเรื่องที่ดีเกิดขึ้นสำหรับการงานแต่ถ้าคุณไปลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ขอห้ามไว้เลยนะคะว่า ถ้าทำถ้าคุณจะทำจริงๆคุณต้องทำที่เกี่ยวกับของเก่าๆโบราณวัตถุโบราณอะไรพวกนี้นะคะหรือถ้าทำ YouTube คุณก็อาจจะทำหาเรื่องที่เป็นเรื่องเก่าๆนำมาเล่าสู่ฟังกันใหม่อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ และก็คู่ครองคนรักของคุณนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่าสำหรับคนที่เลิกร้างเลิกรากันไปแล้วอาจจะหวนคืนในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีนั้น ถอยหลังก็ได้เช่นกันนะคะแฟนเก่าอาจจะติดต่อกลับมาหรือคนนั้นอาจจะคิดถึงคนรักเก่าในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเดินพักเดิน ตั้งแต่วันที่สามตุลาคมถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ ส่วนดาวที่สามก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์นั้นก็เป็นภพเรือนมรณะ ดาวเสาร์นั้นก็ได้ถอยหลังแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคมถึงวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวเสาร์พักเดินถอยหลังดาวเสาร์เป็นภพเรือนมรณะซึ่งสถิตอยู่ในราศี กุมในภพสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เมื่อดาวเดินถอยหลังก็จะทำให้มีเรื่องราวของต้องระมัดระวังผู้ใหญ่อาจจะมีความเจ็บป่วยได้นะคะ หรือชาวราศี มิถุนนั้นก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานที่เป็นลักษณะของการงานทำเป็นเรื่องเอ่อเป็นวันๆจบเป็นเคสๆจบเป็นโครงการก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่ไม่ค่อยเจริญเข้าหน้าเท่าไหร่ไม่ค่อยมีความเจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องราวของแต่ละบุคคลนะคะมันไม่เหมือนกันทุกคนนะคะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะแต่ถ้าเมื่อเดินถอยหลังแบบนี้ก็ส่วนมากก็คือหมายความว่า ดาวนั้นก็ พอถอยหลังชีวิตของคนเราในเรื่องของ ต่างๆที่มันอยู่ในภพเรือนนั้นก็มักจะ หยุดนิ่งอยู่กับที่หรือว่าแบบถอยช้าเลื่อนล่าช้าเลื่อนไปอีกอะไรแบบนี้ไม่ค่อยจะเจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควรแบบนี้นะคะ ส่วนดาวที่สี่คือดาวมฤตยูดาวมฤตยูเป็นดาวอภัยอาเพศเป็นดาวที่พลิกโผพลิกผันที่ดาวที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งมันอาจจะทำให้เรื่องราวของ การที่คุณ อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะคะภพเรือนกัมมะในภพเรือนวินาศนาราศีพฤษภมันอาจจะทำให้มีการพลิกโผพลิกผันในเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนบางท่านนั้นถ้าเป็นคนที่มีวาสนาดีก็อาจจะไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมากมายอาจจะเป็นไปตามปกตินะคะหรืออาจจะมีลักษณะของการที่ มีความร่ำรวย ถ้าเป็นคนที่มีบุญวาสนามากมีบารมีเยอะนะคะแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ค่อยมีวาสนาเท่าไหร่ไม่ค่อยได้สะสมบุญบารมีเท่าไหร่อาจจะต้องระมัดระวังความเดือดร้อนความเสียหายเพราะดาวมฤตยูก็เป็นดาวอภัยอาเพศเช่นกันนะคะระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะความเสีย เดือดร้อนความเสียหายด้วยนะคะซึ่งดาวมฤตยูนั้นก็พักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกคนทุกท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ได้เตรียมพร้อมนะคะและขอให้มีแต่ความโชคดีกันทุกท่านสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ